โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีทุกชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวทีบรถไปนึง นี่ฟังเสียงก่อนก่อนออกยามเช้า ดับ ก็พบกับผมฟลุ๊คซิ่งคนเดิมอีกแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมา ลองหัวฉีดนะผมเป็นหัวฉีด8โรมันนะทุกคนเพราะว่ามันน่าจะเป็น3ขีดน่าจะโรมันแล้วกูจะได้ไปเมื่อไหร่ น้ำมันน่าจะพอนะทุกคน ผมสตาร์ทครั้งแรกของวันทุกคนมันก็เลยเป็นอย่างนี้ แต่มันก็คอผีไปได้อยู่ ถ้าคุณคันเร่งให้มันดีๆกว่าหน่อยนะแบบบิดให้มันดีๆหน่อย แล้วเราก็จะมาลองที่เราคว้านอะไรนะเขาเรียกอะไรคอลีดนะทุกคนให้มันใหญ่ขึ้น คว้านหน่อยๆไม่รู้ว่ามันจะพอดีหรือเปล่าเพราะว่าผมก็น่าจะคว้านลึกเหมือนกันเยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูด้วยว่าน้ำมันมันจะหนาเกินไปหรือเปล่า แม่งกว่าจะขี่ได้ เดี๋ยวเพิ่งมาพี่ เครื่องมันยังร้อนๆมันยังเย็นอยู่ทุกคนมันอาจจะหนาๆนิดนึง ดับไอ้เหี้ย เป็นไรอ่ะ รถกูเลยก็ เฮ้ยมันโวกลงเมื่อกี้เป็นไรวะ โอ้โหลงเลย ไอ้เหี้ยจะได้ไปทับเบิกไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ มันอาจจะเย็นๆหน่อยเมื่อกี้มันอาจจะดับแล้วมันก็ติดขึ้นมามันเลยโอ้ เดี๋ยวเราไปลองไอ้นี่ดีกว่าลองทางนี้มันน่ารำคาญเขา มันก็ได้อยู่นะทุกคนไม่ถือว่าหนาแต่ก็หนา โอ้หนาอยู่อะเนี่ย ไม่เป็นไร เราท้ายลึกไงท้ายมันลึกอะ วันนี้เราก็มาคนเดียวนะผมไม่อยากไปหากิน
โอเคครับก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปของผมนะผมก็มี add ไลน์ดีๆมาแนะนำก็คือ @spr99 นะผมก็คือแบบถ้าใครแบบอยากมีตังค์จัดอะไรก็คือต้องไป add นี้เลยนะคือมีเกมให้เลือกเล่นหลากหลายมากมายทุกคนนะรองรับธนาคารทุกธนาคารเลยนะทุกคนนะถ้าใครอยากเล่นก็จัดเลยเมื่อเช้าก็เพิ่งไปแตกมา 2,000 กว่า point ทุกคนเนื้อ ก็อย่าลืมนะ @spr99 นะทุกคนนะไป
เดี๋ยวลำอีกไม่ได้ถ่ายพอดี ไม่ใช่อะไรผมไม่ลำ มันไม่ลำหรอกมันจะไปถ่ายตอนไหนก็ได้แต่ผมลำไงผมขี้ค้าน มันบิดไม่ค่อยไปเท่าไหร่วะ ต้องไปจูนรถน้ำมันหน่อย หรือเครื่องยังไม่ร้อนอันนี้ก็เป็นไปได้นะคนนะต้องรอให้เครื่องมันร้อนกัน ไม่ อาจจะดับนะคนเพราะคลิปที่แล้วกล้องตัดไม่ดับด้วยนะคนนะ เพราะว่า iPhone ผมเบต้าแบตมันน้อยแล้ว iPhone 5ก็ว่าได้เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ แกจะหลุด อันนี้ขนาดแกอู้หนาหนาอยู่นะ ขนาดเป็น E85 มันก็มาได้อยู่แต่ว่ามันก็ท้ายแรงอยู่เลยล่ะดูดิ เฮ้ยฝนตกเหรอ ดูดิ มันก็มาเรื่อยๆนะทุกคนนะ อันนี้คือผมเอาเกียร์สี่ลากเนี่ยมันก็เลยมาอย่างนี้นะ ดูทรงแล้วน่าจะเหมือน G20 หรือว่าน้ำมัน G20 มันค้างอันนี้ก็ไม่แน่ใจ ลองบอกดู ท้ายไม่เดินเลยว่ะ เป็นอะไรวะ ผมมาลองดูนะผมไม่งั้นผมจะกลับเป็นหัวฉีดเก่าไอ้ 6G นะทุกคน แต่ทำไมท้ายไม่เดินเลยวะมันหนาเกินไปเปล่า หนาเกิน ท้ายไม่เดิน ลองกระแทกคันเร่งดูมอยเกียร์2เกียร์3มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า แต่ว่าหนาหนาจัดท้ายไม่เดินเลย ใส่เกียร์หนึ่งไว้ แม่งเดินดีไหม โอ้ ไม่เคยเห็นรถเดินขนาดนี้มาก่อน ถ้า125สิดังสนุกกว่านี้หน่อย ผมว่าท้ายมันตื้อๆไปว่ะทุกคน กลับเป็นหัวฉีดเก่าๆซะว่า แพ้ซีซิ่งอีกแล้วเว้ย ไม่ไหวเลยนะดูดิก็คือพี่ก็ไม่ได้แอคอาร์ตสมาร์ทด็อกอะไรอยู่แล้วน้องๆจริงๆที่มันอยู่หัวนะ สองระบบ ใส่เกียร์ สองระบบ จะไปละ มันจะตื้อทุกคนท้ายฟังดิ ไปละจ้า มาอยู่มาอยู่มาดีอยู่ เอาว่ะ เหมือนรถจะตัดอ่ะ เมื่อกี้ผมก็ให้เกียร์สามแล้ว โอ้เกียร์สี่ไม่มาเลย เกียร์สี่รถไม่มาเลยทุกคน เดี๋ยวลองอีกทางหนึ่ง แล้วเมื่อกี้เหมือนอาการรถจะตัดนะจริงๆอะไรวะ เริ่มลงทะเลเรื่อยๆแล้วกู โอ้แต่สู้มากทุกคนเครื่องสั่นสั่นท่อนมือ เกียร์สี่ท้ายไม่เดินเลย มันดำเกิน โอ้ขอบ มาแล้วจ้า กำลังจะมาอีก โอ้โห ในรอบ เออกูจะแซงแล้วเมื่อกี้นี่10 ล้อ อะไรวะเกียร์สี่กูไม่มาเลยทุกคนไอ้เหี้ย อะไรวะ มันหนาเกินขนาดไหนเกียร์สี่ต้องให้ชนะพันกูเก็บใหม่ หรือว่าท้ายมันลึกอยู่นะทุกคนท้ายมหาสมุทรเลย ไม่ตัดหรอวะทุกคนเลย เอาไว้อีกรอบนึงนะ กลับดีกว่าทุกคน ไม่รู้ว่าไม้จะติดหรือเปล่านะผมกลัวไม้มันดับ เดี๋ยวผมพากเอาแล้วกันนะ แล้วทำไมดับกูจะพากแล้วกูจะพูดทำไมเนี่ย กำลังจะมาแล้วทุกคน โอ้รถเยอะเกินว่ะ ข้างหลังอีกเป็นตับเลยทุกคนรถ
누가 네가 나보다 더 잘 나가. No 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 no.
หนาจัด ไปทางนี้ ไปดูไมค์ด้วยมันอัดหรือเปล่า โอเค รีบๆแล้วกันตอนนี้ ไหลออกครับทุกคน ไปละจ้า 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 มาดี มาดีป่ะ ตัดไหม อะไรวะ โคตรตื้อท้ายตื้อมาก ทำเป็นเหมือนจะตัดแต่ก็ไม่ตัดไอ้เหี้ย อ๋อไม่ใช่ใบตัดกูไปแล้วบอก ที่หาย ตั้งแม่ง ยิ่งเงินกูก็ไปแล้ว เออไอ้เหี้ยหมาไม่ดูส้นตีนเลยใช่มันตื้อทุกคนมันเป็นไรวะ เวฟใช่ไหมไม่ใช่ดี เจริญเถอะครับซาร่า เป็นไรทุกคนไม่รู้ว่ะ
อ้าวแล้วไม่ตอบ
โอเคครับเดี๋ยววันนี้เรามาลองหัวฉีด 8W นะทุกคนนะถามว่ามันได้ไหมผมว่ามันตอนนี้ผมว่าได้ว่ะ ได้แน่ใช่ไม่ติดว่าหนาตรงนี้นะ ใช่ อันนี้ขนาดเครื่องร้อนนะร้อนมาก โอเค ผมว่ามันก็ได้อยู่ทุกคน ใครมีอะไรที่คอมเมนต์ให้มันแรงๆกว่านี้หน่อยก็บอกได้ทุกคนแต่ผมว่าท้ายผมแม่งมหาสมุทรจัดอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์ครับกดไลค์กดแชร์ผมจะ